มาไปมาไปมาไปมา
พลอยมาอะไร โอ้ยเงินทำไมใบนี้ คือเป็นจังซี่เนาะนี่ มาให้ยายแกะไม่ได้เลยเนี่ย ฮะโอ้ยโนเลย ขอโทษเลยขอโทษก่อน เออนี่แหละไม้นี่แหละยายมาไว้ จะจัดการเด็กๆเขาเนี่ยไม้เรียวเนี่ยคนไหนดื้อเนี่ย โอ้ยเยอะเลยยายเต้ามาเลยเขาดึงดอกไม้ออก อุ่นนะ
หาผู้เก่าอยู่ ไม่มา
พอจะเห็นเจ้าถือที่หน้าบ้านเด็กเต้าไหมเศร้า
จะมา ไปไหนก็
ไหน
อะไร
ไหน
แกะได้ แกะได้ก็แกะได้ดิ เทลงมาเทลงมาเทลงมา นาตูหงนาตูหง คันคอยเอานอนเนี่ยกับมิดซีดีแหละพี่น้องมัน พูดละตื่นง่ายบ่บูบัดนี้ พ่อกับแม่ไปเฮ็ดงานก็สิหูเมียบ่บูบัดนี้คันได้นอนแล้วบัดนี้
ไม่ดับเหรอ ดูกันนี่ ดูต้องกลับเหรอ
ที่แรกมันอยู่นี่เห็นว่า อันนี้เจ้าก็ถือไปน้ำกันกับฟอยอันนี้ล่ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
ถือไปอยู่แต่ว่าหนูบ่เห็นแม่ก็ซื้อ
เออ ว่าเลย
ไปมาไหน
อยู่ใส่